ใส่แรมสองแถว ดี ดี อาร์ สาม แปดบวกแปด และ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ลุย ผ่านสัก ทีผ่านไหม
Such a fool, Mister Kennedy.
เฮ้ย กด ข้ามไปเลยกด
To have been bestowed with lores and
แท็บ ไปต่อ อือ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 คอมพิวเตอร์มันจะเก่งเท่ากันในทุกเมนบอร์ดหรือ เปล่า
Leave me out of your crappy script.
มันเป็นที่ตัวเกมนะ ไม่เกี่ยวกับเมนบอร์ดนะ ตัวเกมเขาวางไว้นะ มันก็เลยเก่งทุกครั้ง นี่ไง <laughs> อย่าหลบดิ ก็หลบดิ ใครจะไม่โง่ โดน อุ้ยห่าเต็มหน้า ลบ โดนปะเนี่ย โอ้โห เต็มหลัง ลบ ลบ อืม ไหนวะ แม่งไวที่หาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บีมันบีมาแล้ว อ๋อ วางไข่ วางขี้ วางอื้อ วางอื้อเหรอมึง โดนกูเฉาะก่อนเฟสหนึ่งอย่างรวดเร็วในคลิปนี้ เฟสหนึ่งอย่างไวว่องคือซื้อ ซื้อเข้าให้ไงเรา โหดแต่โหดก็ทำอะไรไม่ได้ เอ้า เฮ้ย โอ้โห
Huh. Watch your language, my lord.
ความขี้โกงขั้น สูง
What will others think of you?
กินนี่ก่อนดีกว่า เหมือนเดิม เตรียม เตรียมสู้ อืมกระหน่ำ โอ้ย นี่มันทีสองจังหวะวะ สองจังหวะเหรอ มาแล้ว หรือว่ายิงพวกนี้ได้ของวะ ลบ ไม่ไม่ไม่โดน ของกิน ของกิน ไม่ได้นี่ เฮ้ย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 อ่าอ่า ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เออ ไม่โดนเว้ย เฮ้ย กระสุน โดนได้อีกสองที สู้ได้อยู่ อื้อหือ นี่มีอะไรไหมก้อนหิน เดี๋ยวเลาะไปเหอะมึง เดี๋ยวมึงก็เลี้ยวแล้ว เฮ้ย อื้อหือ กระหน่ำอย่างเดียวครับ มันวางไข่อีกแล้วอ่ะ มันจะมีช่วงเวลาที่มันไปวางไข่ใช้ปืนนี้ยิงดีกว่า เฮ้ย หายไปไหนวะ เดี๋ยว มันหาย มันหายไปไหน ใครโทรมา อ๋อ เอาจัดการให้หน่อย เฮ้ย อย่า เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เติมเลือดไปเลย วัดกันไปเลย แพ้ก็ดูสินค้าเลย ชนะก็คือเซฟเลย แพ้หรือชนะวัดกันไปเลย เฮ้ย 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 แพ้ชนะรู้กันไปเลย รู้เหลือง รู้เรื่อง เฮ้ย ตรงนี้เสียเปรียบ เสียเปรียบ ไม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือล่วงไหม ไม่ล่วง ล่วงเลยมึง มึงไม่ล่วงเหรอไหวเหรอไม่ล่วงไหวเหรอ ตายหาแน่กู คิวกูเหรอก็มาเด็กคิวกู วางไข่วางไข่เหรอ หืม วางไข่ ยิงแม่งมั่วๆแล้ว โอ้ยหมดเลยหมดหมดแม็ก อ่าหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ เฮ้ย แล้วสู้ไงวะไม่มีอาวุธ ยิงจนหมด อีเกิลแล้วกัน ใช่ป่ะ Killer Killer ป่ะวะ Killer Seven มึงโดน โดน Killer Seven แน่โบ๊ะแน่ มาเด้มาเด้อุ้ยตายแล้วตายตายตาย ตายเฮ้ยผ่านว่ะ จบเฮ้ยผ่านแล้ว เออ อ่า อ่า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  โอ้โหชิบหายกว่าจะผ่านกี่เมนบอร์ดเนี่ยได้หาเนี่ยลิสต์เปล่า โอ้โห save ด่วนแล้วกูไม่เหลืออะไรแล้ววุฒ แล้วไปทางไหนอ่ะ โอ้ก็จะค่ายหา ลามอนได้ ให้ไปทางนี้เหรอ ตรงนั้นมีอะไรให้เก็บไหม
ไม่เข้าใจอันนี้ใส่ไว้แล้วนี่คืออะไร
ไม่มีนะ
ที่ใส่ไว้แล้วคืออะไร
ใส่ไว้แล้วคืออะไร
ที่อยู่ในถุงอยู่แล้ว
อ๋อกิ้งใส่เอง
แล้วก็อันนี้คือกดจ่ายไปก่อนเหรอ
Ashley, no time to lose.
เออกิ้งกิ้งไงนี่ไปเองต้องต้องใช้มือถือผม เดี๋ยวผมหาที่ save ก่อนนะครับทุกคน เพราะถ้าไม่ save เดี๋ยวแม่ให้กลับไปเล่นที่เดิมเป็นเรื่องเลย ตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
หนึ่ง
โหเลือดก็ low ปืนก็ไม่มีกระสุนไม่เหลือหาไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง
ตู้กับจ่าย
ดูดิ
เลย
ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าไม่เจอที่ save คืออวสานอ่ะคือม้อยแน่นอน คลิปนี้ต้องเขียนเล่นผ่านแล้วนะ เย้เราได้ไปฉากต่อไปแล
ที่จ่าย้ตังค์ของกิ้งไปแล้วใช่ไหม
ว ใช่ ต้องใช้มือถือเติมเงิน
ไปดูแล
วู้ฮู้ที่ save ที่ save เฮ้ยเรือใครวะ
Krauser.
โรเซอร์คือ ใคร
Where do you think you're taking her?
ทำไมคุณคิดไงกับเธอกันแน่นะ ฮ่าฮ่าเร็วๆรีบพากูออกไปที่ save กูกลัวกลัวไม่ได้ save โอ้ คำว่ารอดก็คือคำนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันนะครับ โหมด Professional Chapter ที่ สิบสอง save ไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง โอ้โห โคตรเยอะเลย บอร์ดใบนี้ดี เสถียรเล่นดีสนุก ผ่านด้วย โอ้โห ดีตรงผ่านเนี่ยแหละ ไป ดูสินค้ากัน ดู ซี พี ยู Z ก่อน สักนิด สักกระติด นี่ครับ บอร์ด มีสองใบในล็อตนี้นะ สวยทั้งคู่เลย P แปด H หก หนึ่งขีด S L X Plus BIOS ตัวเดียวกันเลย สี่หกศูนย์หนึ่ง แต่คนละ serial number นะ เพราะคนละใบ ไป shutdown ดับ แล้วมาดูกัน อ้าวเสียงพัดลมว่าไอ้พัดลมบนบอร์ดนี่เป็นสาม pin ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้สี่ pin นะ ตัวนี้วิ่งตามความร้อน แต่ตัวเนี้ยรู้สึกจะเป็นสาม pin เนี่ย สาม pin มันจะหมุนตาม ตามจำนวนพลังไฟมันจ่าย ตามรอบพัดลม โฟกัสอย่าลืมไปดูช่องจีบีไม่รู้กันด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังมาเลย นี่ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ที่ยังไม่มีใครรับไปดูแลสวยงามขนาดนี้ ทำไมทิ้งน้องได้ลง ไม่รับน้องไปดูแลกันเหรอครับ งามนะ แลนดีเสียงดี ช่อง ยู เอส บี ดีหมดช่อง SATA ดีทุกรู บอกเลย นี่ที่โอนถ่ายข้อมูลแบบ เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น Type C เสียบ มันเร็วดีอ่ะ ก็เอามาใช้งานนะครับใส่ SATA สี่รูเต็มที่แรม สิบหก จิกก็เล่นเพลินแล้ว การ์ดจอดีๆหน่อยนะ ซี พี ยู ได้นิดนึง สวยทั้งสองใบ บอกเลย อ้าวลืมเอาฝามา เดี๋ยวไปเอาฝาก่อนครับ นี่เอามาเต็มเลย ฝาหลังแน่นอนพอดีเป๊ะ นี่ โอเคนะ พอดีเป๊ะ ขาเมนบอร์ดสวย ตัวบอร์ดสวย แบบนี้ ใบแรกกับใบนี้ใบไหนสวยกว่าครับ ช่วยดูหน่อย อืม ผมว่าสวยพอกัน
ต้องโอนเงินจากอันนี้ไปก่อนใช่ไหม
ใช่ กสิกร
อ๋อจากกสิกร
ใช่ นี่ครับผม serial number หนึ่ง สี่ D A E เก้า F สี่ หก สอง D A รอมันโฟกัสหน่อย โฟกัสไหม นี่ โอเค เป็นเสร็จสิ้นครับสำหรับเมนบอร์ดใบเล็กๆ เป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ใบนี้ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็ราคาย่อมเยาครับ โอเค เป็นผ่านแล้วดีใจจังเลย แต่กระสุนหมดเลย ที่เติมเลือดก็หมด ได้ต้นไม้มาสองต้น ไม่รู้จะรอดได้ถึงเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่ง